นี่คือธูปตาไข่เลยครับ เลขจากธูปตาไข่ ที่ผู้ข้าได้จุดนะครับ ขอโชคขอลาภขอบารมีจากตาไข่เพิ่นว่าซั่นเถาะนะครับ เพื่อแบ่งปันมาให้กับพี่น้องนะครับ สมาชิกนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่เอามาแบ่งปันนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ นี่คือตัวเลขที่จุดจากธูปตาไข่นะครับ นะฮะ ชัดเจน สามตัวนะครับ สามตัว เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นครับ แต่ละท่านแต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบุญบารมีของคนแต่ละคนแต่ละท่านกะบ่ส่ำกันคือกันว่าซั่นเถาะนะครับ แต่ว่านะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้โชคหมานทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ คลิปนี้ และกะผู้ที่เข้ามาติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ที่วราพารวยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอให้โชคขอให้หมานทุกๆคนกันแล้วกัน มื้อนี้ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภได้มันๆกันทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ